เผยข้อมูล Motorola อาจเปิดตัวสมาร์ทโฟนกล้อง สองร้อย ล้านพิกเซล เป็นรุ่นแรกของโลก คาดเผยโฉมต้นปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง ซัมซุง ได้ทำการพัฒนาเซ็นเซอร์กล้องของสมาร์ทโฟน ที่มีความละเอียดระดับ สองร้อย ล้านพิกเซล ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีสมาร์ทโฟนรุ่นไหนนะครับที่ได้ใช้ ล่าสุดก็ดูเหมือนว่า Motorola อาจเป็นแบรนด์แรกที่ใช้กล้องความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล ก็เป็นได้ครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเผยมาจาก iUniverse แหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือ โดยได้เผยว่า Motorola จะเป็นแบรนด์แรกที่ใช้กล้อง สองร้อย ล้านพิกเซล ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะเปิดตัวให้เห็นในช่วงต้นปีหน้า ขณะที่ Xiaomi จะเป็นแบรนด์ต่อไปใช้เซ็นเซอร์รับภาพรุ่นที่ว่านี้ครับ ซึ่งจะเปิดตัวให้เห็นช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสอง ขณะที่ผู้ผลิตอย่าง Samsung วางแผนที่จะใช้เซ็นเซอร์รับภาพ สองร้อย ล้านพิกเซล ภายในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่า Motorola รุ่นแรกที่ได้ใช้กล้อง สองร้อย ล้านพิกเซลนี้คือรุ่นไหน และจะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ